ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ แล้วก็มาสภาพผมข้างหน้าเปียกๆแบบนี้คือวาเพิ่งไปล้างหน้ามานะคะทุกคน แล้วก็มีไอเทมล้างหน้าดีๆ ที่วาจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ เป็นสิ่งที่วาใช้ในช่วงนี้แล้วรู้สึกว่าน้องเขาดีเลยนะ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะ วันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือตัวนี้เลย น้องคนนี้คือ Merci วิตามินซี Extra Bright Gel Cleanser นะคะ เขาเป็นเจลใสล้างหน้านะ แพ็กเกจก็จะเป็นซองแบบนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเนาะ แล้วก็มีฝาหมุนมาให้เรียบร้อยเลย วาซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ตัวนี้เขาให้มาในปริมาณที่เยอะเลยนะ ยี่สิบ กรัมเลย มาดูคำเคลมของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเจลใสล้างหน้าสูตรวิตามินซีจาก Merci นะคะ ช่วยลดปัญหาสิว ลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ ต้นเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดสิว พร้อมบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใสนะคะ ที่สำคัญคือไม่มีสารอันตรายต่อผิวนะ ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีซิลิโคน แล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์ด้วย มาลองดูเนื้อเจลล้างหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นเจลใสๆแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ เห็นไหมจะมีความแบบใสมากๆนะคะ แล้วก็คือเนื้อไม่ได้หนักนะคะ มีความบางเบาอยู่นะ เห็นไหมว่าลื่นๆแบบนี้เลย ที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากๆนะคะ กลิ่นจะมีความเป็นส้มๆนิดนึงอ่ะ มันจะคล้ายๆตัววิตามินซีที่เป็นเซรั่มของ Merci ตัวนี้นะคะ กลิ่นเดียวกันเลยนะทุกคน ใครที่ชอบกลิ่นส้มกลิ่นผลไม้นี่คือฟินมาก ทีนี้มาพูดถึงความรู้สึกตอนที่ใช้ตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ วิธีใช้ของวาคือวาจะใช้ตัวนี้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยนะ ถ้าเป็นตอนเย็นวาแนะนำว่าเพื่อนๆคนไหนที่แต่งหน้า หรือว่าใช้เครื่องสำอางที่กันน้ำมากๆ ให้ใช้พวก Micellar Cleansing ในการเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยน้องคนนี้นะ เพื่อความสะอาดที่หมดจดและก็ล้ำลึกขึ้นไปอีก เวลาใช้ก็คือใช้แบบเจลล้างหน้าหรือว่าโฟมล้างหน้าตามปกติได้เลยนะคะ ความรู้สึกแรกก็คือฟองเขาค่อนข้างจะเยอะเลยนะทุกคน ฟองมีความนุ่มฟูแล้วก็ลื่นผิวนะคะ ฟอกได้แบบทั่วๆหน้าสบายเลยนะคะ ที่สำคัญคือเวลาฟอกไปบนหน้า มันจะมีกลิ่นส้มด้วยอ่ะทุกคนเป็นสิ่งที่วาชอบมากนะคะ แล้วพอล้างหน้าเสร็จนะคะ มันจะให้ความรู้สึกที่ผิวหน้ายังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ ผิวคือไม่เอียดเลยนะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ามันจะมีความลื่นๆผิวนิดนึง จะรู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะไม่สะอาดหรือเปล่า แต่จริงๆเขาสะอาดนะคะ เพียงแต่ว่าเขาช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวผิวจะไม่เอียดแล้วก็ไม่แห้งตึง ที่สำคัญพอล้างหน้าเสร็จแล้วอ่ะ มันจะยังมีกลิ่นส้มอ่ะหลงเหลืออยู่นิดนึงนะคะ เป็นสิ่งที่วาชอบมากอ่ะ วาชอบกลิ่นส้มของ Merci มากๆนะคะ มันให้อารมณ์ที่ผ่อนคลายดีนะ ทีนี้มาพูดถึงผลลัพธ์จากการใช้กันบ้างดีกว่านะคะ วาใช้ตัวนี้ได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะคะ อย่างแรกเลยคือวารู้สึกว่าผิววามีความแบบนุ่มๆขึ้นอ่ะทุกคน อันนี้คือความรู้สึกที่ได้หลังจากการล้างหน้าเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ทำให้ผิวเราสูญเสียความชุ่มชื้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นผิวมันก็ยังมีความนุ่มๆลื่นๆเหมือนมีความชุ่มชื้นดีอยู่นะคะ แล้วผิวก็คือมีความสะอาดหมดจดดีมากนะคะ ความมงความมันนี่คือล้างแล้วหายเกลี้ยงเลยนะ อันนี้คือหน้าที่วาเพิ่งล้างเสร็จนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าดูสิ มีความแบบดูสุขภาพดีนะคะ ผิวมันจะดูแบบไม่ได้แห้งแกลกนะ มีความแบบรู้สึกว่ายังเป็นผิวที่ดีอยู่นะคะ แล้วตัวเนี้ยเขาช่วยเรื่องสิวด้วยนะ คือว่าเป็นสิวผดเล็กๆประมาณเม็ดสองเม็ดตรงหน้าผากนะคะพอใช้ตัวนี้แล้ววารู้สึกว่าเออน้องหายไปแล้วนะดูสิหน้าผากก็คือเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจก็คือน้องเขาค่อนข้างอ่อนโยนมากๆเลยนะทุกคน โดยเฉพาะตอนที่วาใช้ตอนเช้าหลังจากตื่นนอนแล้วอ่ะคือมันดีมากอ่ะ มันทำให้วารู้สึกว่าผิววาสดชื่นขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่ากลิ่นส้มของเขาหรือว่าความที่เขาล้างแล้วยังได้ความชุ่มชื้นอยู่อ่ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าผิวเรามีความเฟรชขึ้น พร้อมที่จะเริ่มใช้ชีวิตในวันใหม่ด้วยความสดชื่นสดชื่นนะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่วาประทับใจน้องคนนี้มากนะ ส่วนเรื่องความกระจ่างใสอันนี้วายังเฉยๆอยู่นะคะ เพราะว่าวาก็เพิ่งใช้เขาได้ไม่นานด้วยแหละ เรื่องความกระจ่างใสจะต้องดูกันไปยาวๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เจลล้างหน้าที่ให้ความสดชื่นอ่อนโยน แล้วก็ยังช่วยเรื่องสิวด้วยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ ที่สำคัญคือแพ็กเกจดีราคาน่ารักน่ารักแบบนี้ ใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อมาลองใช้ได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เลยนะคะ ว่าใช้แล้วชอบใช้แล้วดีก็เลยต้องมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ใครเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไง ก็อย่าลืมมาให้ข้อมูลเพื่อนๆคนอื่นเพิ่มเติมนะคะ หลายๆคนจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะ จะได้มารีวิวแบบนี้ให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน คลิปนี้ว่าไปก่อนนะ บ๊ายบาย